นอกจากจะได้ข้อมูลของแต่ละคณะแล้วเนี่ย โทนี่ยังสร้างบรรยากาศของโลกนี้ ได้น่าอยู่เหมือนกันเนอะ
มันทำให้เราอยากเรียนที่นี่ มากเข้าไปทุกทีแล้วอะ
ไงวดี เราชื่อเต้นะ ก็เป็น host ของคณะนี้
ผมชื่อบิ๊กแบงครับ
โยชิค่ะ
ยินดีต้อนรับพวกเธอสองคนเข้าสู่คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์นะ
มนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์
มนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์
แล้วพี่กำลังทำอะไรอยู่เหรอครับ
กำลัง คัดแล้วก็แพ็คของอ่ะ
พี่จะย้ายบ้านไปไหนวะเนี่ย
หืม ไม่ใช่ก็ จะเอาไปบริจาค
อ๋อ
บริจาคแบบ เอาไปให้พวกเด็กดอยหรือว่าเด็กกำพร้าอะไรแบบนี้เหรอคะ
ใช่ครับใช่
อ๋อ
แล้ว มันเกี่ยวอะไรกับคณะมนุษยศาสตร์ล่ะครับ
อืมก็ ไม่เกี่ยวหรอกเรียกว่าเป็นส่วนหนึ่งเลยจะดีกว่า ก็ขึ้นชื่อว่าคณะมนุษยศาสตร์และก็สังคมศาสตร์แล้วเนี่ย ก็เรียนเกี่ยวกับด้านต่างๆของมนุษย์ เช่นภาษา การสื่อสารศิลปะวัฒนธรรม รวมไปถึงการใช้ชีวิตและจิตใจของมนุษย์ด้วย
เรื่องพวกนี้เราต้องเรียนกันด้วยเหรอครับ
เรียนดิมันสำคัญนะ เป็นการศึกษาพฤติกรรมของคนในสังคม รวมทั้งตั้งแต่กระบวนการความคิด จนถึงการใช้ชีวิต คนที่จบการศึกษาทางด้านนี้ก็จะสามารถนำความรู้ความสามารถ ค้นหาข้อเท็จจริงในสังคม และวิเคราะห์สังคม ก็จะนำสิ่งเหล่านี้ ไปใช้แก้ไขปัญหาในอนาคต
โอ้ ฟังดูอย่างกับหน่วยอเวนเจอร์เลยอะ <laughs> ทำไมอะ ก็ฟังดูเหมือนว่าพวกเขาเนี่ยจะเข้ามาแก้ปัญหาสังคมนี่นา
ที่พูดนี่ก็ถูกก็ประมาณนั้นแหละ
นายนี่ดูหนังมากไปปะเนี่ย
โห เราเนี่ยแฟนพันธุ์แท้หนังซูเปอร์ฮีโร่เลยนะ
โหย อืมแล้วพี่เต้เรียนคณะนี้สนุกไหมคะ
จริงๆ พี่เรียนจิตวิทยาเนี่ย
นั่นไง พี่เต้เนี่ยต้องเป็นพวกพ่อมดที่คอยสะกดจิตคนใช่ไหมเนี่ย
น้องไอ้เดาถูกเลยนะ มาถูกทางเลย พี่ได้กำลังจะใช้พลังจิตสะกดจิตมนุษย์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่
บ้าแล้ว ไม่ใช่ แหมใครจะไปมีพลังอะไรแบบนั้นน่ะ
อืม
พี่อย่าไปสนใจมันเลยไร้สาระ
จริงๆว่าไปว่ามาเราสองคนก็ดู น่ารักเหมาะกันดีนะ พี่มีพลังจิตจริงๆนะ คงจะสะกดจิตให้เป็นแฟนกันก็คงจะดีเนี่ย
อืม
แซวเล่นเฉยๆโอ้โหถ้าเก่งเขินไม่ได้ ก็จริงๆก็ไม่ได้จะไปสะกดจิตใครที่ไหนหรอก ก็ นักจิตวิทยาเนี่ย เขาก็จะศึกษาเกี่ยวกับมนุษย์ นะเพื่อวิเคราะห์ และจะได้ควบคุมได้ไง
แล้วมันต่างยังไงกับจิตแพทย์อะคะ
ก็ ต่างกับจิตแพทย์ยังไงก็คือจิตแพทย์เนี่ย เขาก็จะ รักษาผู้ป่วยทางจิต เนาะ ส่วน นักจิตวิทยา ก็จะเป็นคน ให้คำชี้แนะ เช่นพวกคนติดยา เด็กมีปัญหา แต่เดี๋ยว พี่มี เรื่องเด็กคนหนึ่งจะเล่าให้ฟัง เด็กที่มีปัญหา น้อยเนื้อต่ำใจ ในความไม่มีของตัวเอง เด็กคนนี้เป็นเด็กผู้ชายธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง เขามีเพื่อนชื่อว่าสกอต สกอตเนี่ย บ้านมีฐานะร่ำรวยมาก และมักจะมีของเล่นใหม่ๆมาอวดเพื่อนๆเสมอ พอเด็กคนนี้เห็น ก็เลยอยากจะขอสกอตเล่นบ้าง แต่ทว่าสกอตไม่ให้น่ะสิ ก็เลยเข้าไปแย่ง จนทำให้สกอตบาดเจ็บ พอแม่สกอตมาเห็น บอกกับเด็กคนนี้ว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
แล้วเด็กคนนั้นเป็นยังไงบ้างอะคะ
หลังจากนั้น ก็มี เรื่อง ขึ้นศาลกันนะ
ถึงกับขึ้นศาลเลยเหรอครับ
ใช่ เพราะว่าพ่อกับแม่ของสกอต เขาเป็นคน ใหญ่โตมีฐานะมาก
แล้ว ผลเป็นยังไงบ้างครับ
หลังจากนั้นก็ จบ ตรงที่ครอบครัวของสกอตเขาไม่ได้ติใจเอาความ อะไร
ทำไมจบง่ายจังอะคะ
เด็กคนนั้นได้ทนายดีละมั้ง เธอบอกไว้ว่า ไม่มีใครอยาก จะคิดร้ายกับใครหรอก เด็กคนนั้นแค่สับสนเท่านั้นเอง
แล้วตกลงเด็กคนนั้นเป็นยังไงบ้างอะคะ
こんにちは、テさん。
น้ำหอม โอ้ยเอาอะไรมาเยอะแยะเลยเนี่ย
たくさんมันงานกันอยู่นี่
ว่า ขอร้องเถอะนะพูดไทยเถอะ
ก็ทีพี่มันชินอะ
นี่มีเด็กญี่ปุ่นมาเรียนคณะนี้ด้วยเหรอครับ
はじめまして、私はアンです。
อาริงาโต
เราไม่ใช่คนญี่ปุ่นหรอกนะ แต่เราเรียนสาขาภาษาญี่ปุ่นอะ
โหยดูเก่งภาษามากๆเลยอะ
ถ้าสนใจเกี่ยวกับภาษาก็มาเรียนที่ payap นี่สิ นอกจากญี่ปุ่นนะ ก็ยังมีสาขาภาษาไทย ภาษาอังกฤษ จีนก็มีนะสำหรับสาขาภาษาจีนอะที่เนี่ยมีทุนให้ไปเรียนถึงประเทศจีนเลยนะ จบมาได้ปริญญาทั้งสองใบแน่ ได้ทั้งของที่นี่แล้วก็ของมหาวิทยาลัยจีนที่เราไปเรียนด้วยนะ
โอ้โห สุดยอดเลยอ่ะ แต่มันก็ติดอยู่นิดนึงอ่ะเราไม่ค่อยเก่งภาษาครับ
เราว่ามันไม่น่าใช่ปัญหานะ ทุกสาขาที่เนี่ยเราได้เรียนกับเจ้าของภาษา ถ้าเราอ่อนเขาจะติวให้เราตอนนอกเวลาเรียนอะ อาจารย์ที่เนี่ยใส่ใจนักศึกษามากๆเลยนะ
เอาละ เสร็จละ
พี่เต้คะแล้วคณะเนี่ยตกลงมันเกี่ยวยังไงกับบริจาคของอะคะ
สาขาพี่อ่ะ จะจัดกิจกรรมค่ายอาสา ลงสู่ชุมชนห่างไกลนู่นเลย เพื่อศึกษาแก้ไขปัญหาพัฒนาชุมชน ให้มันน่าอยู่มากขึ้น ก็อย่างที่บอกแหละ เราคือคนที่จะพัฒนาสังคม
ก็พวกหนูทุกคนก็ขอขอบคุณพี่ๆทุกคนนะคะ ที่วันนี้มีโอกาสได้มาเยี่ยมพวกหนูอีกครั้งหนึ่งแล้วก็มามอบความรักให้พวกหนูทุกคนค่ะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับกิจกรรมวันนี้ที่มาเล่นกับพวกหนูสนุกมากๆค่ะ พวกหนูสัญญาว่าพวกหนูโตไปพวกหนูจะเป็นคนดีของสังคมค่ะพวกหนูก็ไม่มีอะไรจะให้นอกจากคำว่าขอบคุณค่ะ
อย่าเพิ่งสงสัย ฟังฉันก่อนอย่าเพิ่งใจร้อน เดินหนีไปแค่เพียงไม่นาน อยากให้รู้ความจริงข้างใน ที่หยุดเฉยๆเพราะฉันเองยังไม่กล้า ชักช้าเพราะมัวแค่นายแค่สบสายตา ก็หวั่นไหวไปทั้งหัวใจ จะเก็บเอาไว้ ไม่ให้เธอรู้ก็กลัวจะต้องเสียใจ เธอบอกคำนั้น ฉันต้องทำเช่นไร ให้เป็นดอกไม้ จะเข้าใจไหมให้เป็นจดหมายอาจยังไม่ซึ้งใจถึงงั้น ก็คงไม่ดีสักเท่าไหร จะแต่งเป็นคำร้อง จะดีไหมบอกผ่านทำนองเธอคงจะเข้าใจถ้าเป็นอย่างนั้น จะบอกเธอให้ฟังว่าทั้งหัวใจ ฉันรักเธอ ที่หยุดเฉยเฉยเพราะฉันเองยังไม่กล้า ชักช้าเพราะมัวแค่นายแค่สบสายตา ก็อยากให้รู้ความจริงข้างใน จะดีกว่าไหม ถ้าเธอรู้อาจจะไม่ต้องเสียใจ เธอบอกคำนั้น พรุ่งนี้จะเป็นเช่นไร